ก้อยหมูบักนาว ไปเบิ่งกันเลยครับ เอานะครับจังไปก้อย เคล็ดลับมันอยู่หม่องนี้ครับ คั่นบักนาวนะครับ เกลือนะครับนี่ นาวเอาก่อนนะครับ นี่บนใบบักกูดเด้อใบบักนาว ใส่ตะไคร้น้ำนะครับ ตะไคร้ครับนี่ ใส่หนังนะครับ หนังหมู เฮ้ยใส่เลือดนิดหน่อยนะครับ พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงครับ หอมรวม น้ำปลาครับ เพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วเด้อครับ ตอนที่แรกผงนัวครับ สะระแหน่ปิดท้ายครับซับนี่แหละครับเฮ็ด คือลาบคือก้อยนี่ทั่วไปนี่แหละครับ บักนาวใส่ไปแต่ตอนแรกแล้วเด้อครับ มาครับก้อยหมูมะนาวครับ เรียบร้อยครับก้อยหมูบักนาว เพิ่มความเปรี้ยวอีกครับ ถ้าผู้ใดบ่มักดิบ แนะนำให้เอาไปขัวนะครับเฮ็ดแล้วเอาไปขัวก็แซ่บเพื่อนครับ นี่ ผักเรา